สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอเลขคู่คี่ร้อยบนนะคะ คู่คี่หลักร้อยบน จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ รอบที่ผ่านมาก็มี6ให้เห็นอยู่นะคะ ในตัวเน้นตัวเด่นของเรานะคะ อ่ะมาฝากคำเตือนและก็ไปลุยกันดูนะคะสำหรับคู่คี่ร้อยบนสูตรนี้คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ่ะท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ Line ID @ac995 กลุ่ม Line นะคะ เพื่อจะเข้าไปดูชุดสรุปพี่ไทยพี่ลาวก่อนใครนะคะ ก่อนใครนะคะ ก่อนที่พี่ไทยพี่ลาวจะถึงเวลาเราจะดูก่อน อันนี้ดิฉันจะโยนไทยให้ก่อนภายใน 4-5 วันนี้นะคะ ก่อนภายใน วันนี้พรุ่งนี้นะคะ ก็คือก่อนจะออกอ่ะ5 วัน 4 วัน 5 วันนะคะ ดิฉันจะโยนพี่ไทยลงไปนะคะ ส่วนพี่ลาวจันทร์พุธศุกร์ก็จะโยนไปทุก ก่อนออกอีกเหมือนกันนะคะ ทุกท่านติดตามให้ดี เดี๋ยวนี้พี่ไทยพี่ลาวเข้าแบบเน้นเน้นเนื้อเนื้อเด็ดเด็ดนะคะ บอกเลยว่าเด็ดนะคะ เด็ดมาก ถูกกันงอมแงมทุกงวดเลยเด้อถูกกันแบบโอ้ยดีอกดีใจ happy ending บอกแล้วว่าให้เน้นตัวสรุปเน้นตัวเด่น เน้นตัววิ่งนะคะ เน้นตัววิ่งเนาะ นี่พี่ลาวนะคะ พี่ลาวเนาะ พี่ลาวก็ถูกอยู่นี่09เลยนะคะ เน้นให้04 01 39 34ออก09นะ ออก5509มาบน นะคะ ให้วิ่งรูด189นึกว่าจะมาด้วยกันไม่มาด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ใน YouTube ก็9กับ0แต่ดิฉันจะลงค่ำนะดิฉันจะลงค่ำไปนิดนึงนะคะ ทุกท่านก็ต้อง รอถ้าไม่อยากเข้าไปดูเอาเองนะคะถ้าอยากดูเอาเองก็ add ไลน์เข้าไปเลยนะคะ add ไลน์นี้เข้าไปเลย นี่ค่ะ ไปดูฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกท่านนะ ไปดูเลยนะคะ และก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ มาเราจะมาดูกันในส่วนคู่คี่ร้อยบนกันนะคะ คู่คี่ร้อยบนเด้อ มาดูกันมาดูกัน อันนี้เราจะทำงวดสุดท้ายรอบดีเดย์เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ถูกอยู่นะ อันนี้ไม่เป็นการเป็นว่ามา อันนี้มา6 6 2 9เนาะ เป็นคู่นี้หลุด อันนี้ผิดเลย สองชุดนี้ผิด ผิดทั้งคู่แต่รอบนี้มาแน่นอนนะคะ อันนี้มาคู่นะคะ อันนี้มาคู่ ออก629อันนี้ถูก อ่ะ02468โอ้ย02469พอนะ ฮ่าฮ่า บ้าบอ เลข8ไปไหน <laughs> มาหมดเลยเห็นไหมมา629เลย เนี่ย629อยู่ในชุดเลย นะคะดิฉันจะเป็นประมาณนี้เนาะ หลักร้อยอันนี้เราเป็นคู่คี่ร้อยบนนะคะ สูตรนี้ถูกสูตรนี้ผิด มาเรามาดูกันนะคะในสูตรนี้ก่อน สูตรนี้หมื่นบวกหน่วยบนนะคะหมื่นบวกหน่วยบน9บวก7เป็น16 9บวก7เป็น16ได้6ก็คือได้เลขคู่นะคะคู่ก็คือ0 2 4 6 8ส่วนสูตรที่2หมื่นบวกหน่วยบนบวก10หน่วยล่างหมื่นบวกหน่วยบนได้6 10หน่วยล่าง4บวก8เป็น12 6บวก2เป็น8 8ก็คือเลขคู่อีกนะคะโอ้สองสูตรนี้ได้คู่0 2 4 6 8เราได้เลขมาก็คือตัดได้เลขคู่ค่ะทุกท่านคะ ตัดได้เลขคู่จ้ารอบนี้นะคะเลขล่างเป็นเลขคู่ ดิฉันขีดไอ้นี่ผิดแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันในส่วนชุดนี้นะคะ ชุดที่สองนี่ ชุดที่สองนี่จะเป็นยังไงบัดนี้ สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง10บนบวกร้อยที่สองหลัก10บน10บนคือเลข2บวกร้อยที่2ก็คือเลข1 2บวก1เป็น3 3เป็นเลขคี่ได้ป่ะนี่ ฮะ10บนบวกร้อยที่2 10บนคือ2ร้อยที่2ก็คือเลข1 2บวก1เป็น3 3เป็นเลขคี่ คี่ก็คือ1 3 5 7 9สูตรที่2แสนบวก10ที่4หลักแสนก็คือเลข1ค่ะ10ที่4ก็คือ0อ้าวอันนี้ได้1 1ก็เป็นเลขคี่อีกนะคะ1 3 5 7 9ตัดออกมาสูตรนี้ได้เลขคี่ ตัดได้นะคะทุกท่านนะตัดได้เป็นเลขคี่ คุณคิดว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เลขคู่คี่ ร้อยบนนะคะทุกท่านนะ คู่คี่ร้อยบนนะคะสูตรที่1ค่ะ2 3และ4สูตรที่1ก็คือ0 2 4 6 8 0 2 4 6 8 0 2 4 6 8ชุดที่2คี่หมดเอาแล้วเอาแล้ว1 3 5 7 9 1 3 5 7 9นี่คือหมายถึงว่า มันมาครบ ทั้งคู่และคี่ มาครบเลยทั้งคู่และคี่เลยค่ะพี่จ๋า ถ้ามาคู่นะ และถ้ามาคี่นะ คู่ทีนี้ถ้าคู่ก็จะแยกเป็น ถ้าคู่มาก็จะเป็น6 6 8 2 0 6 6 8 2 0เป็นตัวกัน6กับ8ส่วน2กับ0ก็คือเป็นตัวกันนะ อ้าวถ้าเป็นเลขคี่มานะคะทีนี้จะเป็นเลข3กับเลข5ส่วนตัวรองก็เป็นเลข7อันนี้91 791นะคะ เราก็จะเน้นไปแค่ ถ้าบนมานะถ้าหลักร้อยมาคู่ก็จะเป็นเลข6ถ้ามาคี่ก็3กับ7นะคะ ถ้าผิดคาดนะถ้าผิดคาดเลย แบบมามืดก็คือเลข1 แต่จะมาหรือไม่อันนั้นก็คืออีกกรณีหนึ่งนะคะทุกท่านนะ ตัวเลขก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ชอบหยิบไปใช้เลยนะคะทุกท่านนะ ชอบตัวไหนหยิบไปใช้ตัวนั้น ส่วน9นี้กลัวจะมา10หรือหน่วยมากกว่าที่จะไป ร้อยนะคะที่จะไปหลักร้อย รอบที่ผ่านมาเลข6มา9มา9แล้วก็มา6 7 9 6หรือจะไป5วะ หรือจะมาที่เลข5เปล่า7 9 6มาเลยนะ7 9 6นี่นะคะ ถ้าแบบนี้ก็ ใครชอบตัวไหนนะคะใครชอบตัวไหนก็หยิบไปใช้ได้ ตามอัธยาศัยนะคะ ถ้าเป็น2สูตรหมายถึงหลักร้อยนะถ้าเป็น2สูตรนี้3 6 8 1 5 9 3 6 8 1 5 9 3 1 2 0 5ถ้าเป็นหลักร้อย2สูตรนี้นะ สูตรนี้กับสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วสูตรนี้เดินดี3 1 2 0 5จะมาชนกันที่เลข มีเลข3เลข1แต่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็เลข5เห็นไหม3 1 5 3 1 5ส่วน2กับ0ไม่มีในหลักร้อย3 1 5ตัวไหนจะมาใน3ตัวหลักร้อยนี้3 1 5เนาะ3 1 5ถ้ามาคู่นะ ถ้ามาคี่พูดผิดขออภัยค่ะ มีเลขคี่หมดเลย3 1 5นี่ค่ะมันจะมีอยู่3ตัวนี้ แต่น้ำหนักอยู่ที่เลข3ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ลองพิจารณาร่วมกันดูนะคะลองนำเอาไปใช้และก็พิจารณาร่วมกันดูชอบก็ใช้ได้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะอย่าเสียเวลาคิดให้นานให้มาก3 6 7นี่ค่ะ จะมาเลข3จริงไหมในหลักร้อยวันนี้ ถ้าท่านใดชอบ6อยู่นะคะตอนนี้ถ้า6ยังอยู่ก็คงจะ มี6อ๋อ หลักร้อยตั้งแต่เริ่มปีใหม่นะมี7มี9มี6นะคะไม่5ก็3เหลือ2ตัวก็คือ5กับ3 ที่จะเป็นตัวเด่นในหลักร้อยรอบนี้ขอให้โชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้าและรอบนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะคะคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ หลักร้อยคู่คี่ก็จะได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ